เกิดอะไรขึ้นครับทำไม SoftBank เนี่ยที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ของ Alibaba ขายหุ้น Alibaba เกือบหมดพอร์ตเลยนะครับทั้งที่เป็นคนปลุกปั้นเป็นคนแบบให้ทุนตั้งแต่ยังแบเบาะแท้ๆหรือว่ากฎเกณฑ์ใหม่ของรัฐบาลจีนเนี่ยจะให้หุ้น tech ยักษ์ใหญ่ของจีนไปต่อไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของ SoftBank และก็ทาง Alibaba ครับเดี๋ยวขอย้อนความหลังนิดนึงนะครับเรื่องราวของ SoftBank และก็ Alibaba เนี่ยค่อนข้างเป็นมหากาพย์ในโลกของการลงทุนเลยทีเดียวเพราะนี่คือหนึ่งในหุ้นที่ทำกำไรสูงสุดของ SoftBank เลยนะฮะคุณมาซาโยชิซันเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าของ SoftBank นะบริษัท IT เทคโนโลยีจำหน่ายมือถืออินเทอร์เน็ตในญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ร่ำรวยมาจากธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนั่นแหละแล้วก็ได้ลงทุนคนแรกๆกับ Alibaba ครับความสำเร็จของเขาเนี่ยเริ่มต้นในปี 1999 นะครับแล้วก็ลงทุนกับ Alibaba ไปกว่า 20 ล้านดอลลาร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Alibaba เนี่ยเพิ่งจะเริ่มตั้งตัวด้วยซ้ำนะครับซึ่ง SoftBank เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้น Alibaba สูงถึง 30% เลยนะครับในจุดสูงสุดนะและยังได้ถือว่าเป็นหุ้นที่ทำการสูงสุดของทาง SoftBank อีกด้วยนะครับ โดย SoftBank กับ Alibaba เนี่ยได้ร่วมมือกันหลายโครงการเลยนะ ในเช่นตัวเปิดตัว Yahoo ญี่ปุ่นนะครับ มีการผนวกเอาบริการของ Alibaba เนี่ยเข้ากับทาง Yahoo ด้วยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ย Yahoo ก็กลายเป็นหนึ่งบริษัทที่ฮิตฮอตสุดในประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว ปัจจุบันนี้ก็มีคนใช้งานหลายล้านคนทั่วโลกนะครับ ต่อมาในปี 2014 นะครับ Alibaba เนี่ยก็เข้าตลาดหุ้น NASDAQ นะด้วย IPO ที่สูงสุดในบริการตอนนั้นเลยนะครับโดยได้ระดมทุนไปมากกว่า 21,800 ล้านเหรียญไปในที่สุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็น IPO อันดับ 2 ของโลกนะ เป็นรองเพียงแค่ทางซาอุดิอารามโกของทางซาอุดิอาระเบียครับ โดยจุดพลิกผันเนี่ยมาเริ่มในตอนที่ทาง SoftBank นี่นะครับเข้าถือหุ้นยูนิคอร์นทั่วโลกไปเยอะมากๆเลย เช่นพวก Uber อะไรประมาณนี้จึงมีคำกล่าวที่ว่าวันนี้นะคุณจะซื้อหุ้นยูนิคอร์นนะครับไม่ต้องไปซื้อรายตัวหรอกฮะไปซื้อ SoftBank ทีเดียวจบเพราะว่านี่ก็ศูนย์รวมยูนิคอร์นอยู่ที่นี่ที่เดียวแล้วนะครับและอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าก็คือตัวหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันร่วงแรงร่วงหนักนะครับรวมถึงมีสตาร์ทอัพหลายตัวที่พังพินาศมลายหายไปจากโลกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะในฝั่งของตัว Vision Fund เนี่ยนะครับสูญเสียไปราวๆ 2.6 ล้านล้านเยนนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับซึ่งผลจากการขาดทุนตรงนี้ทำให้ทาง SoftBank เนี่ยนะครับขาดทุนหนักที่สุดในบริษัทเลยนะรวมถึงแบบต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กันเลยทีเดียวครับกล่าวคือว่าไม่เจ็บธรรมดานะครับแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองนโยบายของทางบริษัทเลยทีเดียวหลังจากล้มเหลวอย่างใหญ่หลวงเนี่ยครับความมั่นใจก็หายไปเยอะครับแทนที่จะลงทุนแบบบ้าคลั่งบ้าบิ่นแบบเดิมแล้วตอนนี้จะไม่ใช่แล้วเป็นเชิง defensive ครับทำให้เม็ดเงินลงทุนในพวกสตาร์ทอัพเนี่ยหายลงไปเยอะมากๆนะครับรวมถึงเงินเทขาย Alibaba ออกมาด้วย ที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ล่าสุดนะวันที่ 13 ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เทขายอีก 13 billion ดอลลาร์เลยทีเดียวทำให้หุ้น Alibaba เนี่ยก็ร่วงเลยครับซึ่งการเทขายครั้งนี้ก็มีหลายประเด็นนะครับอาจจะมาจากว่าไปเยียวยาการขาดทุนที่อื่นนะครับหรือว่าจะไม่ลงทุนที่นี่แล้วครับแต่ก็ถือว่าเป็นการขายที่ค่อนข้างถูกเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ถูก peak ๆนะอยู่ที่ประมาณ300เหรียญนะครับปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ93เหรียญหรือว่าหายไปราวๆ2ใน3นั่นเองครับซึ่งจริงอยู่นะครับที่ SoftBank เนี่ยเทขายหุ้น Alibaba ออกมาอย่างต่อเนื่องก็จริงนะแต่ว่าต้องยืนรู้ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีอัตราเร่งตัวนึงนั่นคือตัว SVB Bank ที่พังทลายไปนะครับก็คือตัว SVB Bank นี่แหละมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่า funding ให้กับตัวของสตาร์ทอัพไปทั่วโลกเลยนะครับตัวเจ๋งๆเป้งๆอะไรพวกนี้เนี่ยพอล้มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ทำให้หลายคนก็จ้องมาที่ทาง SoftBank Startup แล้วว่าที่เขาลงทุนไปว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าทำให้หุ้นเนี่ยก็ได้ว่าร่วงยับไปอีกนะครับแต่เนี่ยหากมองในเหตุผลที่ SoftBank ขาย Alibaba เนี่ยโอ้โหเอาส่วนตัวเองก่อนนะครับ SoftBank เองก็มีปัญหาภายในที่เยอะแยะอยู่แล้วลงทุนที่ผิดพลาดที่เยอะมากๆในก่อนหน้านี้นะครับรวมถึง SVB Bank เนี่ยก็เจ๊งยับนะครับพับเก็บไปเนี่ยก็ทำให้สตาร์ทอัพที่ลงทุนอยู่เนี่ยก็ยังถูกกดดันอย่างหนักอีกทั้งพวกเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายจาก aggressive นะครับดุดันเนี่ยกลายเป็น conservative หรือเป็นแนวอนุรักษ์นิยมมากยิ่งขึ้นเรียกว่าอันไหนมีกำไรอันไหนมีสภาพคล่องนี่นะครับก็ต้องขายออกมาโปะหนี้ขาลบกบหนี้ทำให้พอร์ตเนี่ยอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อนครับก็คงจะเจ็บจริงนะครับเล่นขาย Alibaba หุ้นในดวงใจเนี่ยเกือบจะหมดพอร์ตเลยนะต่อไปเนี่ยมาคุยในฝั่งของตัว Alibaba กันบ้างดีกว่านะครับว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่ได้ลงทุนถึงราคาร่วงยับนะครับและ SoftBank เนี่ยยังมาตีจากอีกด้วยอย่างแรกนะครับความขัดแย้งระหว่างแจ็คหม่ากับทางรัฐบาลจีนนะครับเขาเนี่ยได้เคยมาออกวิพากษ์วิจารณ์นะครับตอนที่กำลังจะเอา Ant Financial เนี่ยนะเข้าตัว IPO นะครับซึ่งแจ็คหม่าก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีมูลค่า Market Cap ตอนนั้นนะ Alibaba เนี่ยราวๆ5แสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็เป็นแนว e-commerce แนว fintech กันนะครับทำให้มันก็ไปชนกับด้านการเงินของประเทศจีนนั่นแหละโดยเขาวิพากษ์วิจารณ์ระบบการเงินของจีนว่ามีความล้าหลังนะครับไม่ทันสมัยครับและคำนั้นนะทำให้ทาง Ant Financial เนี่ยนะครับเป็นหมันอย่างทุกวันนี้นะรวมถึงเนี่ยแจ็คหม่าก็หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเลยฮะก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าในจีนเนี่ยคงไม่มีใครใหญ่เกินรัฐบาลจีนไปแล้วนะครับต่อให้คุณทำธุรกิจยอดเยี่ยมแค่ไหนครอบคลุมธุรกิจทางการค้าเนี่ยทั่วจีนแค่ไหนแต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับมันก็ไม่รอดครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนโยบายของทางจีนก็ดูเหมือนจะไม่สนับสนุนหุ้นเทคโนโลยีเลยนะมีการควบคุมเรื่องของความข้อมูลนะครับแล้วก็การใช้งานเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับเด็กพวกนี้แล้วก็แน่นอนนะครับว่าอะไรที่มันใหญ่ๆเกินไปเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยคุณถูกจับตาอย่างใกล้ชิดจากรัฐบาลจีนนะครับก็เพื่อลดการผูกขาดนะครับแล้วก็ลดอำนาจของเทคโนโลยีพวกนี้ด้วยครับซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็มองไปต่างๆนานานะบางคนก็มองว่าเอ้ยจีน Tech จีนไม่ไหวแล้วไปไม่รอดแล้วนะครับเพราะว่ารัฐบาล เข้ามาจัดการแบบตอนเป็นหมันกันหมดแล้วเนี่ยนะครับอีกทั้งการเจาะฟองสบู่อสังหาให้แบบแตกด้วยนะครับก็เห็นเพราะว่าเฮ้ยรัฐบาลจีนเนี่ยจะเป็นในฝั่งของสังคมนิยมมากขึ้นหรือเปล่าไม่สนับสนุนทุนนิยมแล้วหรือเปล่าแต่ต่อมานะครับมันก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นทางรัฐบาลจีนออกมาประกาศว่าเขาสนับสนุนเทคโนโลยีอยู่นะครับรวมถึงเปิดเมืองก็คลายล็อกดาวน์อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่นั่นแหละและได้ทำการนะครับจัดสรรแปรรูปทางสัต tech เนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะได้แก่นะครับการที่รัฐบาลจีนเนี่ยเข้าไปถือหุ้นทองคำของทาง Tencent แล้วก็ Alibaba ครับและนี่คือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงท่าทีใหม่เลยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการแบบจ่ายค่าปรับนะค่าธรรมเนียมนะที่จะแบนต่างๆนานากำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆนานาแต่วันนี้ไม่ใช่ครับเข้าถือหุ้นไปเลยครับเพราะว่าเขาได้เรียนรู้แล้วว่าการปราบปรามแบบนั้นเนี่ยมีแต่เสียนะครับได้ไม่คุ้มเสียสักเท่าไหร่เลยซึ่งก็เห็นชัดอยู่นะครับว่าตอนที่ปราบปรามครั้งที่แล้วเนี่ยนะหุ้นทั้ง Tencent กับ Alibaba เนี่ยก็ร่วงยับเลยนะครับรวมถึงมีเม็ดเงินเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเทขายยับกันมากมายนะฮะเพราะเขามองว่าเฮ้ยอยู่จีนหุ้นจีนเนี่ยถูกควบคุมขนาดนี้เนี่ยมันไม่น่าลงทุนแล้วมันไม่เสรีแล้วนะครับวันดีคืนดีรัฐบาลจีนทำอะไรแผลงๆเนี่ยหุ้นที่เขาถือเงินที่เขาถือเนี่ยอาจจะหายวับหายยับเลยก็ได้ดังนั้นนี่ครับรัฐบาลจีนเนี่ยก็ออกมาแสดงถึงให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่นนะครับว่าระบบการเงินหรือ fund flow ของเงินเนี่ยนะทุนนิยมของต่างประเทศเนี่ยก็ยังจำเป็นสำหรับจีนครับและซึ่งการถือหุ้นครั้งนี้ของรัฐบาลจีนนะครับประมาณ 1% นั้นเรียกว่าเป็นหุ้นทองคำนะครับซึ่งมีส่วนร่วมในการเข้ามาช่วยดำเนินงานด้วยนะครับรวมถึงตัดสินใจต่างๆนาในบริษัทครับก็เรียกว่าแทนที่จะฟันฉับเหมือนเมื่อก่อนเป็นผู้คุมกฎแต่วันนี้เนี่ยเหมือนเป็น partner กันมากขึ้นถือหุ้นกันแล้วก็ไปออกสิทธิ์ออกเสียงร่วมหาช่องทางเดินไปต่อร่วมกับทางเอกชนนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยหากมองภาพรวมนะครับในมุมของเป็นข่าวร้ายในการถูกควบคุมการกีดกันเนี่ยนะครับก็มีข่าวดีเช่นเดียวกันนะเช่นกฎเกณฑ์ต่างๆนะในอนาคตอาจจะมีการผ่อนปลนมากขึ้นนะครับตัว Ant Financial เนี่ยอาจจะรับ IPO ในอนาคตนะรวมถึง Alibaba เนี่ยก็ถูกแตกออกมาเป็น 6 บริษัทย่อยด้วยนะครับซึ่งในฝั่งของนักวิเคราะห์จากทาง UBS เนี่ยครับก็มองว่าให้จริงเนี่ยมีเหตุผลอยู่นะทำให้ Alibaba เนี่ยนะครับออกจะมา bullish นะครับหรือว่าเป็นหุ้นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะนี่รวมถึงพวก tech อื่นๆของทางจีนด้วยนะครับคืออย่างแรกเลยนะครับหุ้น tech ในจีนเนี่ยเริ่มกลับมามีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีครับเรียกว่าฟื้นกลับมาจากโควิดเลยทีเดียวหลังจากมีการเปิดเมืองนะครับกำไรพวกนี้ก็ดีเกินคาดครับแล้วข้อที่2นะครับในฝั่งของผู้บริโภคการ consumption การบริโภคเนี่ยนะครับในจีนเนี่ยก็ได้รับการอุดหนุนสนับสนุนกลับมากระตุ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยหลังจากการเปิดเมืองของจีนโดยทาง UBS ยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นภาคส่วนที่เห็นแนวโน้มการเติบโตที่เร็วที่สุดแล้วนะครับซึ่งหากดูจากกราฟเรื่องของตัว consumer spending เนี่ยการจ่ายเงินของคนจีนเนี่ยนะครับโอ้โหก็หนักขึ้นทุกปีครับแล้วสุดท้ายนะครับเรื่องกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะผ่อนปลนลงไปนะครับเป็นสนับสนุนเข้ามามากมายแถมเงินเฟ้อก็ตามเนี่ยอาจจะมีการยืดหยุ่นได้มากขึ้นก็เป็นผลดีนะครับทำให้ทางหุ้นเทคโนโลยีจีนเนี่ยมีท่าทีจะไปต่อได้ค่อนข้างดีเลยครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของทาง SoftBank และก็ Alibaba นะครับมีทั้งข่าวดีมีทั้งเรื่องราวรวมถึงอาจจะมีโอกาสการกลับมาเองก็เป็นไปได้ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะแล้วเจอกันนะครับในคลิปหน้านะและอย่าลืมนะครับถ้าใครเป็นนักลงทุนอยากต้องการความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเป็น premium content กดสมัครสมาชิก ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมก็จะรวบรวม research ต่างๆนามาเล่าสู่กันฟังครับก็เรียกว่านักลงทุนเนี่ยต้องใช้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่แล้วนะขับรถไปก็ฟังเสียงผมได้นะฮะขอบคุณทุกคนนะครับและสุดท้ายนะอย่าลืมนะถือได้นานกว่าก็รวยกว่าครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.